วันนี้อลิสมาทำอะไรเอ่ย กินขนมเนาะ เดี๋ยวมาเมียมาให้นะ ขอบคุณขนม Only Organic นะที่ส่งมาให้น้องอลิสได้ชิมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ โอ้อลิสอยากจะกินแล้วนะ ไหนมามีตัดให้หน่อย โอเค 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้ Only Organic ออร์แกนิกอร่อยไหมอ่ะ ไหนไหนไหนลองดูสิ กินดูสิ อร่อยไหมลูก Only Organic นี่รสอะไรมามี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ โยเกิร์ต
อ่าใช่
rice cake อันนี้ชอบไหมอ่ะลูก โอ้มีกี่รสมีกี่รสไหนเอามาให้อลิสชิมหลายๆรสเลยเนาะ Only Organic นี่รสอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่ แครอท
แครอทแอปเปิ้ล
อันนี้แครอทแอปเปิลเนาะ โอ้โห
เป็นอาหารเสริม
นี่เป็นอาหารเสริมเป็นหลอด โอเค โอเค ไหน ชอบไหมลูก ชอบไหมอร่อยไหมแบ่งกับป๊าไหม ไหนขออีกรสหนึ่งครับ ว้าวอลิสจะให้ป๊าเลยเหรอ ไหนไหนไหนอร่อยไหมลูก มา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 
อันนี้ไม่มีโยเกิร์ตนะเป็นแครอท
อันนี้แครอทแอปเปิล rice cake
กินทีละอัน
อร่อยไหมอลิสชอบไหมลูก ชอบรสไหนอะลูก อลิสชอบรสไหน ดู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 กินอย่างเดียวเลย แบ่งกับป๊าไหมอะลูก แบ่งไหม โอ้ กินเต็มปากเลยเนาะ อร่อยอะลูก เขาบอกว่า Only Organic เนี่ยเป็นขนมที่แบบปลอดภัยสำหรับเด็กเนาะ ไร้สารต่างๆที่
นี่ค่ะเป็นของเล่นของ
เด็กยังไม่สมควรได้กินเข้าไปในวัยเด็ก เป็นออร์แกนิก 100% เลย โอ้โหกินอร่อยนะ อิ่มไหมลูก
นี่ขอบคุณค่ะ
ไหนแบ่งกับป๊ายังลูก
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ไหนลองเอาแบบเป็นหลอดมาดูบ้างสิ ว่าเป็นยังไงนะ มัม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 
ไม่เอาแต่ว่า
แบบเป็นหลอดมีไหม โอเค เรามาลองดูแบบหลอดดูนะ ว่าเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างเนาะ เป็นผลไม้รวมเนาะ มีอะไรบ้าง ไหนลองเอามาเข้าตรงกล้องดูนะ มีบานาน่า ราสเบอร์รี่ วานิลา ผสมกันเนาะ
อร่อยไหมคะ
ไหนลองหม่ำๆลูกหม่ำๆดูอร่อยไหมชอบไหม เป็นไง ยิ้มตบมือตบมือตบมือหน่อยแล้วตบมือไหมอร่อยไหม ไหนตบมือหน่อยแล้วลูก อร่อยตบมือ อ่ะเยี่ยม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 หน่อยเยี่ยม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว ไหนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็ว เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนาะก็ยังไงวันนี้น้องอลิสชอบมากเลยใช่ไหมลูกโอ้โหจะหยิบเองแล้วจะหยิบเองแล้วโอ้โห แสดงว่าอร่อยมากเลยเนาะ โอเคโอเค ขอบคุณค่ะก่อนเร็วลูก ขอบคุณค่ะสวัสดีเนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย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 ก่อนลูก ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะน้องอลิสขอขอบคุณขนมอร่อยๆจาก Only Organic เนาะ ที่นำมาให้น้องอลิสได้ชิมกัน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ซื้อได้ตาม
เขาบอก Only Organic เนี่ยมีซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยเนาะ Big C